จับเซตไม่ได้ดิ
เอ๊ะทำไมไอ้พวกนี้ pre-order ได้น้ำหอมอะ มาดามฟินอย่างเงี้ย ทำไมทำได้ทั้งที่เขาขายน้ำมัน
แหล่งผลิตปะ
ต้องลอง
หมายถึง หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรวะแบบ
จ้าจ้ะ
โรงงานอะเกี่ยวไหม เวลายื่นเข้าไปอะ
แต่ว่าในอย่างเคส
มันก็น้ำหอมอ่ะ
ลองเดี๋ยวลองคุยกับทาง
อ๋อ
เออลองถาม
สินค้าเก่าแต่เปิดตะกร้าใหม่ได้ครับพี่เขาบอกมา
เข้าใจแต่ว่าไป pre-order อ่ะก็คือเปิดตะกร้าใหม่ก็ได้เหรอ
เปิดตะกร้าใหม่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ก็เนี่ยเขา
ชัวร์ใช่ไหม
ใช่เลยครับเนี่ยพี่
ต้องลองถ้าไม่งั้นต้องลอง
เดี๋ยวเราไปหาข้อมูล
เนี่ยมีแต่คนบอกว่าได้เนี่ยพี่แป้งแคร์อะไรเนี่ย
ได้
ถ้าไม่งั้นจับเสร็จแล้วลองเปิดตะกร้าใหม่ดูแล้วลอง
สตอรี่เนี่ย ทำได้ค่ะ
test ตะกร้า
เออต้องลองนะผมว่าต้องลอง
อ่ะลองทำลองทำ
ไม่เป็นไรอาจารย์เป็นแผนหนึ่งสองเราวางไว้
ลองทำไว้เลยทำไว้เลยเดี๋ยวเราเพราะเรายัง
เราวางไว้เลยใช่
คือมันยื่นได้เลย
ไงเราก็ต้องเตรียมตะกร้าเฉพาะอยู่แล้วเราคงไม่ไปขายแบบเกลื่อนไม่งั้นเดี๋ยวแพ็คไม่ทัน
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
ใช่เนี่ยครับมีแต่คนบอกว่าได้ครับ
ก็ใช้ตะกร้าเจนนี่ก็ได้
ได้
ใช้ตะกร้าเจนนี่นั่นแหละ
ขายแบบวันนี้ก็ดีนะอาจารย์สนุกดีหมุน
โนไม่ไหวแล้วไม่ไหว
อืม อาจารย์ครับขยายพื้นที่การนอนหรือว่าอะไร
คงไม่ถล่มแบบเจนนี่หรอก
ใช่คงไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเจนนี่ก็เริ่มลดห
คงไม่ขนาดนั้นหรอก มันไม่บูมขนาดนั้น
อืมแต่
วบแล้ว
ใช่เริ่มลดลงเป็นเรื่องปกติ
เรารู้แล้วผลิตของไว้ก่อน
แต่ว่าพูดถึงอาจารย์ถ้าเรากางเต็นท์แพ็ค
ผลิตไว้ก่อนเลย อืม
ตรงนี้ได้นะเพราะมันหน้าหนาวแล้ว
ใช่
จริงมันหน้าหนาวแล้วมันไม่
น้ำพริกมันร้อน
มันร้อน
อ๋อ
อ๋อมัน
ไม่
ใช่
ร้อน
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วอ่ะตอนนี้ก็คือเดี๋ยวให้เป็นเรื่องของโรงงานแต่ตอนนี้โรงงานอ่ะที่ไม่พอ
ใช่
อืม
ใช่
ใช่
ซึ่งอาจารย์กำลังไปดูหาที่ที่จะซื้อ
สำคัญ
อืม
ก็จำเป็นต้องทำแหละดูทรงแล้วตอนแรกจะทำตรงนี้
อืม
จะกั้นดีดเสาเหล็กขึ้นแล้วก็ทำห้องกระจก
อืมอืม
อืม
ตอนแรกก็ทำอย่างนี้แล้วก็เนี่ยพื้นที่มันก็กว้างเห็นป่ะ
กว้างมากด้วย
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องลำเลียงเอาน้ำพริกมาลงที่นี่อยู่ดี
ใช่
สุดท้ายแล้วมันก็ห่างจากโรงงาน
ไปมา
ไกลมาก
ทางที่ดีที่สุดคือต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกับโรงงาน
ไปกลับก็ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่เสียเวลาเอาอะไรกันอะไรกันไม่ทัน
เอาอาจารย์เมื่อกี้หนูเห็นรถส่งของมา
คือบางทีเวลามันมีผลมากนะ
ส่ง
หนูเห็น
มันมีผลมาก
ของใคร
รถตู้มาพี่สนเมื่อกี้รถตู้มาใช่ไหมรถส่งของมาใช่ไหม
เพราะบ้านอยู่ข้างใน มีบ้านหนึ่ง
เอาเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ของไอ้เบสจะเป็นรถตู้เย็น
อ๋ออันนี้ก็รถตู้เย็นอยู่นะ
อืม
เอาเหรอเอารถตู้เย็นของบ้านอาจารย์มาเพราะว่ามันบอกแล้วมันไม่มา เบสบอกแล้วไม่มาวันนี้แล้วมาพรุ่งนี้เช้า
อืม
รถตู้นะรถตู้
ใช่มันมีอยู่คันนึงอยู่ข้างในอืมใช่
อ๋อแสดงว่า
มีตรงบ้านอาจารย์ก็มี
ใช่มีคันนั้นแหละ
ไม่ใช่บ้านอาจารย์นี้อาจารย์ชูวิทย์
ข้างในอืม
อ๋อ
ก่อนถึงบ้านอาจารย์คันหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นแพ็คของเย็น
ใช่
ไอ้ของแช่แข็ง เนี่ยตอนแรกจะทำตรงเนี้ย
น้ำ
แต่เสียดายออฟฟิศอุตส่าห์มันได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็ม
พริกอร่อยต้องน้ำพริกอาจารย์ถูกต้องเลยครับพี่
จริง
ที่
ชุติมาขอบคุณมากครับผม
อาจารย์ แต่ว่ามัน
ก็ออฟฟิศเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะได้ใช้ประโยชน์เต็มที่ก็คือเรื่องไลฟ์สดแต่ช่วงนี้อาจารย์ไลฟ์สดตรงนั้นเพราะว่าพวกเราไปอยู่ตรงนั้นไง
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ก็เดี๋ยวอาจารย์พรุ่งนี้อาจารย์กลับมาไลฟ์สดที่นี่แล้ว
แต่มันไลฟ์สดหลายๆคนมัน
อืม
คืนสู่สภาพเดิม
สนุกมันสนุกนะ
ครับ
ก็นี่แหละเหลือ บุห้องเห็นไหมเสียตังค์อีกแล้ว
อืมอืม
ใช่
อีกเป็นแสน
แต่จริงๆผมมองว่าของคุณของพี่แท็กอ่ะอาจจะหลักหมื่นอาจจะหลักหมื่นสบายๆไม่หนักมากผมว่านะ
ไม่ถึงขั้นหมื่นออเดอร์หรอก
หลักหมื่น
ไม่
เยอะไป
ออเดอร์เหรอ หมื่นออเดอร์นี่ก็หนักกว่าเจนนี่อยู่นะ
หลักหมื่นออเดอร์เหรอ เมื่อกี้เจนนี่ 7,000นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้นี่ไอ้
ใจเย็น
หมื่นบาทเหรอ
เออเจนนี่ 7,000นะ
วันเจนนี่ไหลรวมแล้วประมาณ 9,000 กว่าออเดอร์
9,000 9,000
ใช่
เกือบหมื่นเกินไปเนอะเกิน
โอเคนั้นพวกเราก็ลาออกจากงานประจำ <laughs> ช่วย
มาให้อาจารย์เลี้ยง
ให้อาจารย์เรียนเราก็จะมาเกาะอาจารย์กันนะครับทุกคนฮะ คนชมหลักหมื่น
ใช่ใช่น่าจะถึงหลักหมื่นถ้าหลักหมื่นก็น่าจะได้ไปมาสัก2-3,000
อ๋อ
ออเดอร์
เอาอาจารย์เผื่อหมื่นคนเขาสั่งหมดทุกคนนะ
3,000 ออเดอร์น่าจะได้อยู่
3-4 พัน 3,000
ไม่หรอก ไม่ของอาจารย์ประมาณพัน
เดี๋ยวทวงเงินคืนจากเจ้าเก่าก่อน
1,500 เต็มที่ที่ 2,000 แต่ว่า อย่างวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดก็ได้100,000นะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปช่วย
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
มันไหล
อีก
ไลฟ์สดขายของก็ได้ใช่มันมีคนเอาไปปักตะกร้า
เองเหรอ มันคนมาซื้ออ๋อคนมาซื้อเอง
ได้เลยพี่นกเข้ามาช่วยอีก
ก็อย่างวันนี้อาจารย์ไม่ได้ไลฟ์อะประมาณ700ออเดอร์
ใช่ ใช่
รอ
ใช่แต่ว่าหนูปริ้นออกมาแล้วประมาณตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ500
ใช่
ก็เดี๋ยวให้เบสไปจัดการ
ใช่ให้เขาไปจัดการ
และตอนไลฟ์อ่ะคือมีคนถามว่าอาจารย์ไม่ไลฟ์หรอเขาก็แบบเหมือนคือจะซื้อแต่เราไม่รู้ว่าแบบอะไรบ้างไงเข้าใจ
ใช่
คลิปเจนนี่อ่ะเราไม่ได้เอาไปลงตะกร้า
ไหม เออ
ไอ้ตาลไปปักคลิปเจนนี่อ่ะทำวิดีโอแล้วทำปักตะกร้าไม่ได้เหรอ
เขาบอกต้องจ่ายเงินเพิ่มเขาถึงจะขอเอาต้นขั้วให้นะที่ว่าหนูดูคลิปเขาอ่ะ
อืม
ไม่แต่ของเราทำหน้าจอไว้แล้วและอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เหรอ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้วางเกณฑ์เรื่องนี้เราไปก่อนเกณฑ์
อ๋อใช่
อืม
เราไปก่อนที่จะเป็น
อันนี้เป็น
ลอง
เกณฑ์
คลิปจากเราถ่ายเองไม่ใช่เหรอเขาไม่ให้ได้เขาไม่ให้เหรอ
เราปรึกษาเขาได้
ให้
ให้
น้ำพริกรอบไหนครับน้ำพริ
ก็ตอนที่เราไปเขาบอกตอน นั้นเขาบอกว่าเอาคลิป
ว่าก่อนหน้านี้ลง
ก
ไปทำอะไร
ไปก็ปะ
พี่ที่พี่ระดาได้รอบไหนครับรอบวันที่เท่าไหร่ครับ
ก็ได้เขาบอกเอง ก่อนหน้า ที่ยังไม่ตั้งกฎใหม่เขาเป็นคนบอกเองว่าคลิปวิดีโอจะเอาไปทำอะไรตอนไหนก็ได้
อ่า
แต่ตอนนี้เขาวางกฎใหม่ไงล่าสุดเนี่ย
แล้วที่เราแบบว่าแคปหน้าจอเป็นวิดีโอแล้วเอาไปโพสต์แล้วมันโดนละเมิดนะมันอันเดียวกันไหมอ่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นโดน
อ๋ออาจจะซ้ำ
อืม
อยู่แล้วเพราะว่าเราไปเอาวิดีโอต้นฉบับของเขามาลง
ใช่แล้วอย่างของอย่างอาจารย์ที่ไปปักเป็นสินค้าตัวเองแท้ๆอย่างนี้ได้ป่ะจะ
เออ อาจารย์
ไม่อาจารย์มีวิดีโอที่ถ่ายจากมือถือ
อาจารย์เสื้อดำ เสื้อดำยังมีอยู่นะ
อ๋อต่างหากต่างหาก
ใช่
เสื้อดำยังมีอยู่นะรอ
เขาเนี่ย
โอเคโอเคโอ้โหมีคนถามเยอะเสื้อดำเยอะเลยครับ
เหมือนเราแคปจากของอาจารย์อะ
เสื้อดำเข้าไปในนี่เลย showcase ของอาจารย์มี
ใช่เข้าไปในโชว์เคส
showcase ของอาจารย์มีเข้าไปใน showcase ของอาจารย์มีแล้วสั่งได้เลย
อาจารย์ต้องสั่งเสื้อดำเยอะแล้วทีเนี้ย
เสื้อดำนะเสื้อดำ
เสื้อยืด
เพราะว่า
เนี่ย 4-5 คนละ
เสื้อยืด
เสื้อยืดโปโล
ไม่เดี๋ยวหนูจะนับสต็อกให้คืนนี้แหละค่ะ
เนี่ยพี่เย็นๆเนี่ย
จ้ะ
รอกันเลยค่ะทุกคน
เสื้อยืดอย่างนี้เสื้อยืดทำไซส์ใหม่ก็ได้แล้วมันยังมีเสื้อค้าง
เนี่ย อืม
พักก่อนค่อยทำ
อยู่ เสื้อเปล่าอ่ะ
แล้วอ๋อนั่น
อืม
เสื้อขาวเขาก็ใส่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
นอน เดี๋ยวหนูนอนนี่ไง
เสื้อขาวก็ใส่ได้
อืม
ใช่นอนเป็นเพื่อนพี่นัทเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามา
เสื้อเปล่าสีดำแต่ว่าไม่อยากไปอิงถ้าอิงกลัวจะมีประเด็น
นี่ไงไอหอมมานอนด้วย
อุ้ยโทษ
ไม่ต้องอิงหรอกเอาขึ้นคนเดินตื่นทำปกตินี่แหละ
กลัวจะมีประเด็นใหญ่ใช่ไม่ แค่ก็ใช่ก็ทำเป็นเสื้อตื่นทำ
เพราะว่าเราทำของเรามาอยู่แล้ว
เออ อาจารย์เสื้อดำช่วงนี้เขาใส่กันเยอะด้วย
ใช่แต่เดี๋ยวก็มีคนทำออกมาเยอะไว้อะไรสมเด็จพระนางเจ้า
อืม
แต่ว่าไม่เท่ถ้าเสื้อคนตื่นทำ
ใช่
น่า
ไง
เอาเพราะว่าใส่ไปที่ไหนเขาก็มอง
อ้าวใช่ใช่
ไปแพ็ค
เดี๋ยวลองไปออกแบบดูก็ได้ว่าข้างหลังจะทำเป็นแบบให้เป็นเชิงไร้อะไรแต่ว่าไม่เอาสัตราสัญลักษณ์มา
ไว้อะไรหน่อยเนาะ
ครับครับ
ให้เป็นคำอย่างเงี้ยคำที่เหมาะสม
ครับ ครับ เนี่ยมีคนบอกว่าเสื้อดำอ่ะอยากได้เสื้อดำครับตอนนี้อยากซื้อเสื้อดำ
เดี๋ยวลองถามโรงงานก่อนว่าผลิตได้เร็วขนาดไหน
Pre-order
เสื้อดำขายดี
Pre-order
pre-order นะรอทุกคนทุกคนรอ
เพราะเสื้อที่มีอยู่ยังไม่หมดเลย แล้วเดี๋ยวจะเอาเสื้อดำมาเพิ่ม
ใน TikTok ตอนนี้ขายเสื้อดำกันเยอะด้วยครับ
ใช่ใช่มันเริ่มแล้วไง
กระเป๋าลายใหม่ที่อาจารย์ลงตะกร้าอยู่
งานออนไลน์
ยังหยิบที่งานมีกระเป๋าลาย
พี่เพนทำข่าวเราซื้อได้เลย
ลาย
เดี๋ยวรอนะรอแบบใหม่
ลายอะไรนะ
เหลืออยู่นะกระเป๋ากระสอบลายใหม่
ลายอะไรนะ ลายใหม่คือลายอะไร
พวกลายบัวที่อาจารย์เคยทำ
อันนั้นลายเก่า
เอาอะไร
ลายเก่าไม่ได้ขายแล้วนะ
รอ
ใช่อันนั้นน่าจะเก็บไว้ไม่ได้นี่นะ ไม่มีตัวอย่างเหลือ
อืม
ฮะ สวัสดีจ้าขอบคุณมากเลย
คุณแม่สวัสดี
ตาก็ว่าใคร
ไปส่งอีกแล้ว
อ๋อ
คุณแม่สวัสดีครับขอบคุณมากครับแม่พี่หนิงสวัสดีครับ
สวัสดีคอนโดเหรอ มันผ่านเหรอ
ถึงเลย
ก็ผ่านไม่ผ่านก็ไปส่ง
เจอกันคืนนี้นะเดี๋ยวนับสต็อก
อาจารย์ครับ มันร้องไห้ครับ
เออเห็นแล้ว
มันขี้แงอาจารย์
เออต้องตั้งสติเยอะๆนะ
ไม่อาจารย์มันไม่ได้อยาก
ฟ้อง
คนยิ่งแต่น้ำตาตื้น อาจารย์มาเร็วให้
ชอบแกล้งคนในเจ้าปาก
มือหน่อยเร็ว
พออาจารย์บอกมีสติก็หายเหรอ
เออ
แล้วมันก็มาแย่อีกเนี่ย
อะไรแล้วรถกอล์ฟไปไหนอ่ะ
แฮร์รี่ขับไปจ้ะ แฮร์รี่ขับไปซิ่ง
ขับเล่น
ใช่
เฮ้ยเขาขยันขับจังวะ
อาจารย์กลับแล้วนะคะกลับจริง
กำลังสนุก
เดินทางปลอดภัยขอบคุณมากเลยวันนี้
ๆวันนี้ดีใจมากเลยไปกับอาจารย์แล้วก็ได้มาช่วย
ขอบคุณมากๆเลยนะ
นี่ชิลมากเลยนะไปเดินดูที่เดินตามตูดเขากลับมากับตาย
หิวโซกันมาเลย
ตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรเนาะ
อืม
เหมือนไม่มีงานทำชิลมาก
ใช่ชิลมาก เป็นไงล่ะ
มานี่หัวหมุนเลย
ไม่รอออเดอร์จากโรงงานด้วยไงไม่งั้นเราก็
เออใช่
คงได้นะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
กลับเร็วเดี๋ยวนอนไม่หลับ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยพี่
สวัสดีค่ะขับรถดีๆจ้า
นี่ครับ
พรุ่งนี้ต้องไปราชบุรี
ไม่ทำอะไรล่ะ
ไปเพื่อนเขาชวนไปกฐินค่ะ
อ๋องานกฐินวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้
เขาไม่ยังไม่ค่ะ4
จริงๆ
5 6 7เอ้ยไม่ใช่
สัปดาห์หน้ายังมีอยู่อีกเหรอ
4ค่ะวันที่ 4
มันครบเดือนยัง
ก็ที่จะไปอุบลนี่คืออยู่ถึงวันที่4ไป31แล้วก็อยู่ทอดกฐินหลวงตาสินทรัพย์เลย
หลวงตาสาเขาอยู่วันไหน
4ค่ะ
อ๋อถ้าแสดงว่าน่า
ก็อยู่กับแม่
ขอบคุณมากครับพี่นก
จะอาทิตย์สุดท้าย
ค่ะค่ะรู้สึกวันที่5วันสุดท้ายมั้งคะเพราะอ๋อ6ค่ะเพราะวันที่7ลอยกระทง
อ่าเพราะมันจะครบเดือนหนึ่งพอดีมันได้แค่เดือนเดียว
ค่ะ อะไรประมาณนั้นใช่ใช่ ใช่ไหม7ลอยกระทงใช่ป่ะ
เออคุณแพรรี่ขับรถกลับไปบ้านเหรอ
พอหมดนั่นก็ลอยกระทง
คุณแพรรี่ขับรถกลับไปบ้านเหรอ
อาจารย์มีคนรอผ้าคลุมกันเยอะเลยครับ
ยังไม่ได้เริ่มเลย
พิมพ์ ยังไม่ได้เริ่มนะรอหน่อย
ใกล้จะหนาวแล้ว
เออรอ
อาจารย์ต้องไปดูต้นไม้เมื่อไหร่
นะครับพี่ระดารอ
เนี่ยเร็วๆเนี้ยเพราะรู้ว่าทำจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาต้นไม้มาลงแล้ว
ใช่นั่นสิฮะเดี๋ยวต้นไม้มันเข้าไม่ได้
เดี๋ยวจะเข้าไม่ประตูเข้าได้ประตูใหญ่มาก
ประตู อยากเอา
ประตูใหญ่ตั้งแต่นี่ถึงนี่เปิดได้หมดเลย
นั่นก็เมื่อไหร่ก็ได้แล้วเร็วๆนี้คือหลังสี่หรือก่อนสี่
ขอบคุณนะครับคุณจอย
ก่อน31
น่าจะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
หลัง
หลังสี่
ก็หลังสี่ไปเลยนะ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะฮะ
จะได้สะดวก
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะตอนนี้อาจารย์ปูยังไม่เอาอะไรมาปลูกหรอกมันไม่ทัน
ใช่ใช่ปลูกไม่ทันเย
งานหลายงานยังเคลียร์ไม่จบเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ประชุมอีก พรุ่งนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไป ทรงเสด็จหรือเปล่ากำลังคิดอยู่ว่าจะไปสนามหลวงไหม
คน
คนมันเยอะ
อยากไปเหมือนกัน
อันนี้คุย
คนมันเยอะ
เรื่องงานจ้ะ
พี่เขยเข้าไปข้างในได้ตามก็เข้าไป
คุยงานคุยงานนะฮะคุยงาน
ตาม
แต่มันงาน
ได้
เพราะว่างานที่แพ็คของแพ็คอะไรสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
ทรงเสด็จ รถขบวนท่าน มันมีครั้งเดียว ก็เลยอยากจะไปตอนในหลวง
อันนี้ก็คุย
ตอนในหลวง
รัชกาลที่9 จะไป
กัน
นี่โอ้โหนู่นไปถึงศรีราชยืนร้องไห้คนถ่ายกันตึม
ก่อนแยกย้ายก็จะกลับกันนะฮะ แอดปัดปัตตะกร้าเลยค่ะได้เลยครับพี่นกกี้เดี๋ยวจัดการให้นะฮะ
พระนางเจ้าสิริกิติ์ท่านไม่ได้ออกงานมานานคนก็ลืมๆไปเลย
ตอนนี้มันไม่มีสินค้าเดี๋ยวมันจะโดนเปรี้ยวนะฮะ
ก็จะเหลือแต่คนเก่าๆที่ยังจำได้ เพราะท่านยังอยู่ทุกวันนี้โอ้คนล้มหลาม ช่วยรัชกาลที่10 ด้วย
ร้องไห้เมื่อเช้าก็ร้องนิดหนึ่ง
งานเยอะงานเยอะเอาใจช่วยทุกคนขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบ
ตายท่าน คงพระองค์โสมคงใกล้ๆแล้วล่ะพระองค์โสมก็ใกล้แล้ว
ท่านก็ป่วยมานาน
พระองค์โสมก็เห็นพี่เขยบอกว่าคงเร็วๆนี้
อย่ามาใกล้กันนะอยู่ไปอีกสัก
พี่เขยเขาเป็นน้องสมเด็จพี่เขยพวกกิติยากรเป็นน้องสมเด็จ
ไปอีกสักปีสองปี
เมื่อเช้าก็เห็นร้องไห้
พี่โทสวัสดีครับพี่หนิงสวัสดีครับ
อาจารย์บอกหลายลาแล้วเมื่อไหร่จะไปกันสักทีไม่รู้หลายลา
หลายรอบแล้ว
แม่บ๊ายบาย
หลายรอบแล้ว
บ๊ายบายอีกรอบนึง
สวัสดี
มา
คนสวยกลับบ้านแล้ววันนี้นอนเร็วไม่รู้จะหลับหรือเปล่า
มาทุกวัน
ทุกคืนนอนตี 3
มาทุกวันนะมาทุกวัน
ใช่มาทุกวันแข็งแรง
เขาบอกว่าไม่เที่ยงคืนไม่อยากไม่ยอมนอน
มา
โอ้โหยังหาเดี๋ยวต้องไปหาหลุมลงก่อน
แหลมถ้ามาไหวก็มาด้วยนะ
ก่อนจะเที่ยงคืน
ได้เดี๋ยวให้มา
เพราะว่าจำเป็นต้องประชุม
ได้ค่ะเดี๋ยวมาให้มา อะไร
พรุ่งนี้ต้องประชุมให้ครบทุกคนเพราะมีงานหลายอย่างต้องคุย
ได้ค่ะเดี๋ยวแจ้งในกลุ่ม 11 โมงใช่ไหมคะอาจารย์โอเค
แล้ว 11 โมง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา เอาของมาด้วย
โอ้โหแล้วห้องประชุมเต็มเลย
ตอนประชุมข้างล่างไหมคะอาจารย์เพราะน้ำพริกก็ไปแล้วแหละ11 โมง
น่าจะยังไปไม่หมดเพราะว่าเขาน่าจะฝากไว้ที่นี่
ไม่เขาตรงเวลาหรือเปล่า
เพราะว่าเขาจะฝากไว้อีกแต่ห้องประชุมเดี๋ยวขนบาง มันไม่มีอะไรนี่ขนบางอย่างเข้า
อาจารย์จริงๆพับโต๊ะก็ได้ไม่ต้องใช้โต๊ะเลยหนูนั่งพื้นยังได้นะ
ไม่มีเสื้อเหรอ งง เดี๋ยวลอง
นั่ง
ปากดี
เช็คก่อน
พื้นก็ได้
ปากดี พับมันพับได้ค่ะ
ไม่มีอ๋อเห็นป่ะไม่มี
มันพับแล้วมันพับแล้วตอนนี้พับอยู่
ไม่เดี๋ยวฉันเพิ่มให้
แต่ว่ามันมีของ
อุ้ยพี่ปั่นนี่นะ
บางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในห้องเก็บของ
เออ
อ๋อนี่เขามาลงนอนนี่
อ๋อ
ไม่มีเมื่อกี้เขาไปหาในโชว์เคสอาจารย์แล้วไม่มี
จริงเหรอหาแล้วเหรอ
เห็นป่ะบอกแล้วไม่มี
โอเค
เรานอนกันหมด
ได้นะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
ไอ้หอมมันก็นอนคนเดียวแล้วกูไม่สบาย
พรุ่งนี้ไม่ต้องช่วยอะไรแล้วใช่ไหมคะ
นะ
ไม่ได้ทำอะไรแล้วเนาะ
ไม่ทำแล้วนอนเลย
แม่จะนอนถึง4 โมงเย็นก็แล้วแต่แม่น่ะ
รู้ได้ไหมกูจะนอนถึง4 โมงเย็น
รู้ดิ
ไปรีบไป
ดูจากสภาพแล้ว
รออยู่ ตาถอย
เฮ้ย มีสัก400-500เป็นมีเงินสดปะ
มีในกระเป๋า
เดี๋ยวเอาให้
เออกระเป๋าอยู่ที่บ้าน
ส่งในเดี๋ยวส่ง
ไปแล้ว
โบให้น้องมันหน่อย
ได้
เออ
ไอ้รั้วทึบไอ้รั้ว
กลับดึก
ส่งโบ
อาจารย์เอาอันนี้ไปติด
ก็ตัดบัตรไปสิ
แหละ
เออไม่มันไม่มีโทรศัพท์
ไม่ใช่อะไรวะปัด
ก็เรียกโบ
อาจารย์เอาไอ้นี่ไปทบ
ครับ
รั้วตรงที่ติดใหม่ดีกว่าไหมวะ
มันจะไม่ทึบเหรออาจารย์มันก็อันนั้นก็โป่งดีนะมันจะดูอ๋ออาจารย์อยากให้ได้ทึบ
ใช่เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนโปร่งเริ่มไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว
เป็นส่วนตัว ก็ได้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 
ตอนแรกว่าจะทำกำแพงเป็นปูน
ได้ได้
ด้วยซ้ำแต่ไม่ทันแล้ว
ได้ถ้าอาจารย์ไม่อยากได้โป่งอยากได้ทึบก็ได้
แล้วปัดไปเข้าไปข้างในเหรอแอลรถไม่ใช่เหรอ
นี่ครับเข้าครับ เฮ้ยฟูไปบ้านอาจารย์ก่อน ขออนุญาตครับ
อ้าวแล้วนี่กลับกับใคร อ๋อ
ไม่เดี๋ยวผมออกให้น้อง
ไม่แต่รออยู่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวรอนี่ก็ได้เพราะเดี๋ยวปัดก็ออกมา
ดูผม ดูผมดิ เออ
เหลือใครไปเลย
พี่เด๋อค่ะ
อ๋อ
บาย ขับรถดีๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขับรถดีๆพี่
ขอบคุณมากเลยทางปลอดภัยนะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมาก
พวงมาลัยเต็มรถเลยว่ะ ประเด็นคือพวงมาลัยเหี่ยวซะด้วย ไอ้ฝนไอ้เจี๊ยบ จะไปด้วย
เหรอคะ
เปล่าไม่บอกไอ้ฝนว่าไอ้เจี๊ยบจะไปด้วย
แอดหมีไปไหนเออพี่หมีไปไหนวะอ๋อรีบกลับรีบกลับเพราะมันดึกแล้ว
กลับไปแล้ว เขาต้องไปส่งคน
ต้องไปส่งคนด้วยนะ
วันนี้ไปดูที่มาแต่ละที่ไม่ work เลย
อืม
มันไอ้นี่เกินไปลึกแบบ คือพร้อมแบบ พร้อมเชือดอ่ะ
<laughs> มันลึกมาก
แล้วเขาเรียกนะมันวิเวกอ่ะ วิเวกโหวงเหวงอ่ะ เข้าไปแบบลึกแบบว่าที่แต่ละที่กูไม่ได้เลยวันนี้ไปไม่ได้เสียเวลาไปมาก
แถวไหนนิมิตใหม่อ่ะ
ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะที่น้าอ้อยน้าอ้อพาไปเนี่ยแต่
อ้าว
ไม่ตรง
มันเข้าไปลึกมากอ่ะมันเข้าไปอ้อมไปแล้วเข้าไปเจอป่า เข้าไปป่าอย่างเงี้ย
ไล่ละ
ก็ไม่ได้ถูกนะ
เอ้าไม่ใช่ร้านหกเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่โหแทง
แล้วตรงที่บ้านไอ้ของแม่ปาดอ่ะ แพง เขาขายละงานละล้านอ่ะ
แต่แถวนี้มันราคานี้นะ
ไม่แต่ตรงถ้าตรงเนี้ยใช่แต่ตรงนู้นไม่ใช่
เข้าใจ
เพราะตรงนู้นมันเลยไปทางโรงเรียนเซนมันไม่ได้เจริญเหมือนตรงนี้ และอีกอย่างมันถนนแค่2 เลนของเรา4 เลนน่ะ
อืม
ยังหมื่นยัง1.2 ล้านเอง
ใช่ใช่
แล้วตรงนู้นน่ะถนน2 เลนแล้วก็ไกล
3 ล้านลดให้แค่แสนเดียว ไล่เอ้ยเออไล่ละ
สามงาน
สามงาน สามงาน
สามงาน200,000 2.9 ล้าน
เออ
จาก300,000จาก3 ล้านลดให้100,000เหลือ2.9 ล้าน
อย่างเลือดอ่ะ
แล้วบอกก็บอกว่าก็ถ้าไม่ขายราคานี้ก็ไม่ขาย
เออ
กูก็ไม่ซื้อ
เออจบ กะว่าอาจารย์แบบว่าไอ้นี่ไงต้องเอาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เข้าอีกสิจ๊ะโอ้ไม่พ้นนะจ๊ะ เข้าที่เลยสิจ๊ะ
อาจารย์หนูกลับแล้วนะคะ
ขอบคุณมากเลย
เฮ้ยพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
พี่ขอบคุณมากนะ
เลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่ะบ๊าย
เอาไข่ไปกินสักฟองสองฟองนะ
หนูเต็มท้องแล้วค่ะอาจารย์
อ่ะบ๊ายบายหน่อย
ไม่ทอดพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
เอ้พี่แพรรี่
ปกติทอดกับข้าวกินเองป่ะ
ไม่ทำค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นมนุษย์ข้าวกล่องค่ะอาจารย์
กรอกกูกรอกสดๆได้ป่ะกินตอนเช้าๆอ่ะ ลองตอกดูแล้วสอดใส่ซอสกลับเข้าไป
คืออาจารย์กะให้หนูถ่าย
ให้อ้วกจะไม่ใช่ถ่ายอ้วกของเก่าออกมาจ้ะ
เอออาจารย์ตอนนี้1,000 คนอาจารย์ฝากอะไรแบบ FC ไหมฮะเขารอเขาจริงเขาอยู่ยาวมากเลยนะ
อยู่ยาว
เดี๋ยวผมจะได้ลงไลฟ์ทีเดียวเลยแบบ
ให้กูได้พักเถอะ
อ่ะโอเคฮะ
<laughs> ที่กูจะฝากคือให้กูได้พักเถอะ
เออ
ขอบคุณที่ติดตามกันตลอดวัน
อืม
ตลอดคืนและนี่คืออะไรเนี่ยกูอยากรู้
ไม่เป็นไรได้หมด
ไม่รู้ครับ
อะไรไม่รู้ของที่จะส่งนะ
เฮ้ยเขาบอกให้ไปส่งเอง
ของที่ไปส่งอ่ะ
ให้ไปส่งเอง
พรุ่งนี้ยังส่งทันใช่ไหม
ของเบนเบส
ส่งทันแต่ว่าใครจะไปส่งปกติ
ไปส่งที่ไหนอ่ะ
เบส
เบสอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ปกติคุณหมีเขาจะเอาไป drop ให้อ่ะ
อ้าวเหรอ
แกลืมแน่เลย
เออน่าจะลืมเพราะแกรีบไปส่งคนนี่
เธอเช็คหน่อยดิ
ถ้างั้นเดี๋ยวฝนอาจารย์ฝากนี่ไปลงบริษัทออฟฟิศด้วยแล้วเอาวันนี้บอกเบสให้เอาไปฝากส่งให้หน่อยเพราะยังไงพรุ่งนี้เขาต้องส่งอยู่แล้ว
เออให้คุณเบสไป drop ให้ก็ได้
ใส่ซาเล้งพี่
อืม
หนักหรือเปล่าประเด็น
ไปฝน
หนักอยู่ค่ะ
หนักหนัก
ถ้าหนักเอาเราใส่รถกอล์ฟวิ่งไป
เดี๋ยวพี่เอา
ตอนนี้72 กระปุกอะ
ลงให้
พี่โอเอาไปรถเข็นไอ้รถซาเล้งเดี๋ยวพี่โอยก
อืม
ไม่ใช่ร้องร้องร้องก็หลุดมือ
โอเค ผมส่งแค่นี้นะส่งแค่นี้นะอาจารย์ได้พักผ่อนนะทุกคน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ที่ให้กำลังใจหมดภาระหน้าที่กูแล้วรออีกทีนึงไอ้แท็กกับดรมาริกานะ
ติดตามวันที่เท่าไหร่ครับ
มาดูว่าวันที่28 6 โมงเย็นมาดูกันว่า จะชิบหายอีกหรือเปล่า แต่ไก่แท็กคงไม่เยอะเท่าไหร่หรอกมั้งเต็มที่ก็10,000 คน มันบอกว่ามันไม่เคยทำได้10,000 คนสักครั้งหนึ่งจะทำให้ได้10,000 คนสักครั้งหนึ่ง ขับรถให้ดีแพรรี่
ทางปลอดภัย
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
จ้า
ค่ะ
โอเค ฝากด้วยนะ เดี๋ยวผมลงไลน์แล้วนะทุกค
ขอบคุณมากเดินทางปลอดภัยทุกคน
น ขอบคุณมากๆเลยนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไลฟ์สดจะอัปเดตว่า จะเป็นยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อาจารย์ครับแม่เล็กบอกว่าเดี๋ยวไปร้านตื่นยามกับอาจารย์ด้วยครับผม
สาธุไปกินข้าวกัน
โอเค
ใครว่างก็ไปกันร้านคนตื่นยำ วันที่
30
30 11 โมงเจอกันร้านคนตื่นยำสมุทรสาคร สมุทรสาครหรือสมุทรสงครามวะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร อ้อมน้อยสมุทรสาครร้านคนตื่นยำพิมพ์ใน Google Map ว่าร้านคนตื่นยำ ยำยอยักษ์รอเรือรอเรือมอม้า ระยำอ่ะแต่ว่ายอยเป็นแบบยำอ่ะ
<laughs> อืม
แล้วก็ไปเจอกันไป กินยำด้วยกัน วันที่30วันที่30อาจารย์จะเดินทางเข้าโชว์รูมรถก่อนเพื่อที่จะไปรับรถจะเอารถเอามะนาวไปเหยียบรถ เอารถไปเหยียบมะนาว จะดูเลิกดูยาม จะเคาะของจะเจิมรถ
<laughs>
เดี๋ยวกูจะด่าเซลล์แล้วก็เซลล์เตรียมเตอออกเลิกออกยามให้กู
พวงมาลัยพวงใหญ่ๆ
พวงมาลัยพวงใหญ่ๆเดี๋ยวถ้าเตรียมพวงมาลัยให้กูแขวนรถแล้วกูจะเคลี้ยงใส่หน้าอีเซลล์เลยนะ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวหาเหวอะไรเลย
<laughs>
ทำพวงมาลัยมาคล้องคอกูได้ไม่ต้องไปคล้องคอหรอกรถอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปรับรถก่อนไปรับรถเสร็จแล้วก็จะเอารถป้ายแดงเดินทางไปร้านคนตื่นยำอีร้านคนตื่นยำนี่ได้เกียรติมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกับกูมากเลยนะ
อืม
เพราะว่าได้โอกาสรถป้ายแดงกูไปย่ำร้านมาร้านแรกเลยเนี่ย
<laughs> เออ
แล้วหลังจากนั้นคนตื่นยำก็จะไลฟ์สดอยู่ที่นั่นแหละจนไปบรรยายที่ห้างอะไรวะ
อืม
เซ็นทรัลมหาชัย
เซ็นทรัลมหาชัยไปบรรยายเซ็นทรัลมหาชัย
เซ็นทรัล
5 โมงเย็น เซ็นทรัลมหาชัย 5 โมงเย็นเจอกันใครว่างไปนะเซ็นทรัลมหาชัยวันที่
30
30 5 โมงเย็นไปบรรยายเซ็นทรัลมหาชัยไปเจอกันได้ไปแล้วอนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยนะพรุ่งนี้ได้พักแล้ว
ครับ
บ๊ายบายกูจะได้พักจริงบ้างไหม
บ๊ายบาย